TikTok แอปพลิเคชันชื่อดังวิดีโอคลิปสั้นๆที่โด่งดังทั่วโลกนาทีนี้เห็นอกเห็นใจการทำงานของพนักงาน TikTok เหลือเกินครับ สั่งเลยหลักการการทำงานต่อไปนี้ของ TikTok ต้องใช้การทำงานแบบ 996 ไม่ได้ใบหวยนะท่านผู้ชมครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยแคมรี่ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
ท่านผู้ชมรู้จัก TikTok ไหมฮะ <laughs> TikTok นาทีนี้ถามอย่างนี้คุณบัญชาอย่าถามครับเชยฮะเชยทุกคนรู้จักหมดแต่เล่นไม่เล่นนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ TikTok แอปพลิเคชันชื่อดังวิดีโอคลิปสั้นๆที่โด่งดังทั่วโลกนาทีนี้เห็นอกเห็นใจการทำงานของพนักงาน TikTok เหลือเกินครับสั่งเลยหลักการการทำงานต่อไปนี้ของ TikTok ต้องใช้การทำงานแบบ 996 ไม่ได้ใบหวยนะท่านผู้ชมครับ 996 คืออะไรฮะ 996 อ่ะถ้าหากว่าใครรู้จักเลข 996 ถอดรหัสให้ผมฟังหน่อยทำไม TikTok ถึงตัดสินใจเอา มาตรการวิธีคิดและอาจจะกลายเป็นวัฒนธรรมในองค์กรของบริษัท TikTok เรียกว่า 996 เนี่ยมาใช้กับบรรดาพนักงานของ TikTok แอปพลิเคชันชื่อดังของจีนแผ่นดินใหญ่ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจถ้าสมมุติว่า มันไม่เกิดโควิดขึ้นเนี่ยนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งเนี่ยก็เคยมีแนวคิดที่บอกว่าอยากจะให้พนักงานของตัวเองเนี่ยมีทั้งประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานโดย หักล้างวิธีคิดเดิมๆว่าไม่จำเป็นต้องทำงานกัน5วันต่อสัปดาห์ หรือบางบริษัททำงานเกี่ยวกับการติดต่อระหว่างประเทศก็จะเลยไปถึงประมาณ5วันครึ่งคือครึ่งวันเสาร์ เพราะด้วยสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปทั้งสภาวะเศรษฐกิจโรคระบาดโควิดการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่นะเศรษฐกิจที่มีต้นทุนสูงแพงทุกสิ่งทุกอย่างเงินเฟ้อขึ้นแทบทุกปีความกดดันอะไรต่างๆที่ถาโถมเข้ามากับคนทำงานในออฟฟิศก็เลยทำให้ TikTok ตัดสินใจที่จะค้นหาวิถีทางใหม่ให้กับพนักงานของเขาทำงานให้มีความสุข มีความสุขและมีทั้งเป็นประสิทธิภาพประสิทธิผลคือได้งานได้งานนี่ก็คือได้เนื้อไม่ใช่ได้น้ำ ได้เนื้อแล้วก็หมายความว่าวัดผลงานกันได้และที่สุดก็คือมันสะท้อนมาที่ผลประกอบการของบริษัทด้วยวิธีคิดใหม่คือให้พนักงานทำงานแบบ 996 อ้าวถึงนาทีนี้ท่านผู้ชมใครรู้จักบ้าง 996 TikTok จะเอามาใช้ไม่รู้ว่าบ้านเราจะมีเอา 996 มาใช้กันหรือเปล่านะครับใครรู้จัก 996 บ้างส่งกันเข้ามาฮะ ไม่ส่งเฉลยนะฮะ 996 ก็คืออย่างนี้ครับ ต่อไปนี้เวลาการทำงานของพนักงานที่ไปทำงานบริษัท แอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยในจีนเนี่ยนะฮะเขาจะให้เริ่มทำงาน 9 โมงตรงนี่คือ 9 ตัวแรก 9 โมงตรง และช่วงของเวลาการทำงานจะยาวจนไปถึงเวลา 3 ทุ่ม มันก็คือเลข 9 ตัวที่ 2 ถูกไหมฮะก็คือ 9 PM นะครับแล้วยังไงฮะ แล้วก็จะทำงานถึงเป็นเวลา 6 วันต่อสัปดาห์อ้าว ตกลงงานมันเยอะขึ้นหรือเวลามันมากขึ้นหรือตกลงจำนวนทำงานมันยืดขึ้นนะครับนี่นะฮะ996เนี่ยนะครับคือ996เองเนี่ยนะครับเป็นแนวคิดวัฒนธรรมการทำงานสมัยตอนที่แจ็คหม่าซึ่งเป็นโอ้โหโด่งดังมากแต่ช่วงนี้แกหายไปนานเยอะนะฮะเพราะว่ารัฐบาลจีนก็ไม่ค่อยชอบใจแกเท่าไหร่เนี่ยนะครับแกบอกว่าไอ้996เนี่ยนะมันเป็นแนวคิดการทำงานที่เหมาะสมกับธุรกิจบางประเภทและจะสามารถสำคัญทำให้ธุรกิจที่อยู่ในวงการเทคโนโลยีเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและไปได้ไกล มันก็เป็นเรื่องแปลกถ้าเราลองศึกษากันดูนะครับคือ ByteDance นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok เนี่ยนะฮะเขาได้ออกกฎใหม่ คือเขาไม่เชื่อครับว่าโอ้ย996 ตรงเนี้ยทำงานแต่9โมงเช้าเลิก3ทุ่มแล้ว6วันต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับมันจะเหมาะกับบริษัทเทคโนโลยีอย่างเช่น TikTok เพราะฉะนั้นบริษัทแม่ ByteDance ออกกฎใหม่เลยครับว่าให้พนักงานเลิกงานภายในเวลา1ทุ่ม แล้วก็ห้ามทำงานเกิน9ชั่วโมงต่อวันแหกกฎแจ็คหม่าอีกแล้วนะฮะซึ่งมาตรการตรงนี้ทำให้ ByteDance นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีแห่งแรกในจีนแผ่นดินใหญ่ที่กำหนดชั่วโมงการทำงานสั้นลงอย่างเป็นทางการ คือเขาบอกว่าต่อไปนี้คนจีนควรจะทำงานในประเทศของเขาเนี่ย10โมงเช้าเลิกทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นกฎใหม่ของ TikTok ของเขาเนี่ยครับก็คือเลขอะไรทราบไหมฮะ 17 5 ไม่ใช่996 ก็ให้ทำงาน 10โมงเช้าแล้วก็ไปเลิก1ทุ่มแล้วก็ทำงานแค่5วัน ซึ่งแนวคิดของแจ็คหม่าก่อนนั้นเคยใช้996ทำงาน9โมงเช้าเลิก3ทุ่มทำ6วันต่อสัปดาห์ แต่ของใหม่นี่คือทำ10โมงเช้าเลิก1ทุ่ม5วันต่อสัปดาห์ก็คือ17นะ17 5นะครับแนวคิดตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ ทำไม TikTok ต้องปรับตัวเองและต้องบอกพนักงานต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานและเวลาในการทำงานนี้ มีอยู่จุดหนึ่งที่ TikTok บอกต่อไปด้วยนะครับใครจะทำ OT ต้องแจ้ง TikTok อ้าวแสดงว่าต่อไป OT ก็ไม่มีด้วยหมายถึงค่า OT ก็ไม่ได้ทำงานร่วมเวลาก็จะไม่มีนะครับสำหรับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกอย่างเช่น TikTok แอปพลิเคชันที่คนไทยก็ติดกันงอมแงมมากมายเลยเนี่ยนะฮะ สิ่งตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะอะไรทราบไหมฮะ คือมีพนักงานเสียชีวิตไป2คน เป็นพนักงานที่อยู่ในบริษัทที่มีชื่อว่าปินดูโด และหนึ่งในนั้นเนี่ยได้ฆ่าตัวตายเนื่องจากการทำงานหนัก แล้วก็มีข้อร้องเรียนทางโซเชียลมีเดียมากมายจนในที่สุดศาลสูงของจีนแผ่นดินใหญ่ยืนยันว่าการสั่งให้พนักงานทำงานเป็นระยะเวลาเกินกว่าสัญญาว่าจ้างที่ระบุไว้ ถือว่าเป็นการละเมิดขั้นรุนแรงต่อกฎหมายแรงงานจีนสมควรต้องมีการยกเลิก ทั้งหมดมันจะกลับมาตรงที่ความเครียด นะความเครียดของพนักงาน จิตใจการทำงานของพนักงานนะ ทัศนคติต่อการทำงาน แรงกดดันที่มีต่อพนักงานและสุดท้ายพนักงานก็จะต้องเลือกระหว่างการมีชีวิตอยู่หรือการที่เอาชีวิตไปทำงานให้กับบริษัทที่เน้นโดยมีภายใต้แรงกดดันสูงอย่างนี้ นี่เป็นการปรับตัวครั้งแรกของบริษัทเทคโนโลยีในจีนที่ชื่อว่า ByteDance ที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน TikTok ก็ว่าได้นะครับซึ่งออกแนวคิดสวนทางมาหมดเลยครับว่า พนักงานถือว่าเป็นหัวใจสำคัญจริงๆ โดยเฉพาะพนักงานที่เก่ง มีความสามารถและก็เป็นคนดีด้วย และปรับตัวได้เก่งทำงานวัดจากผลงานเป็นหลักไม่ใช่ระบบระเบียบอาวุโส ว่าแนวคิด 996 ที่เคยคิดเอาไว้ ตอนนี้ถูกท้าทายจากทางด้าน TikTok เป็นที่เรียบร้อย หลายท่านก็อาจจะมานั่งคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะก็เป็นเรื่องดีนะ ถ้าสมมติเนี่ย เรามีวิธีการทำงานใหม่ นะเราสลับการทำงานได้ เราไม่จำเป็นต้องเข้าทุกวัน แต่ประสิทธิภาพประสิทธิผลนอกจากเสมอตัวแล้วมันควรจะดีขึ้นไม่ควรจะต่ำลงนะครับเหมือนอย่างที่ TikTok ตัดสินใจจะใช้วิธีนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ นะ ช่วยพนักงานเต็มที่ในยามภาวะที่แรงกดดันมันเยอะแยะมากมายอย่างนี้ในโลกที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะครับ